สุวิทย์ เสวยราชเจ้าของร้านอาหารจีนที่เคยมีถึง 3 สาขาในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย แต่ละวันรองรับนักท่องเที่ยวจีนได้มากกว่า 1,000 คน แต่สถานการณ์โควิด -19 ทำให้ต้องปิดสาขาทั้งหมด แต่หลังจากทางการจีนเปิดประเทศ ดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณที่ดีว่านักท่องเที่ยวจะเริ่มกลับมา แต่เปิดร้านได้เพียง 2 เดือน ยอดนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เป็นตามที่หวัง
ทั้งที่ว่า สถานการณ์บ้านเราสถานที่ท่องเที่ยวก็เปิดหมดโรงแรมร้านอาหารอะไรพวกนี้ก็เปิดหมดอยู่ๆนักท่องเที่ยวมันก็หายไป สร้างความลำบากให้กับพวกเรามากมาย ค่าใช้จ่ายเยอะแยะครับยกตัวอย่างอย่างวันนี้เงียบมากวันนี้แทบจะไม่มีแขกมาใช้บริการที่ร้านเลย จากเมื่อก่อนเนี่ยตอนอาหารร้านตอนเที่ยงเนี่ยนะครับ โอ้วันหนึ่งก็ประมาณ 500-600 คนไม่มีที่นั่งอะครับแต่ตอนนี้ที่นั่งนี่โหลงเหลงไปหมด นะครับแทบจะไม่มี
เช่นเดียวกับบริษัททัวร์หลายบริษัท ปัจจุบันที่ทยอยขายและปล่อยให้เช่ารถ และกับรายได้เลี้ยงบริษัท สาเหตุที่การท่องเที่ยวเชียงใหม่ยังไม่ฟื้นตัว ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวยอมรับ ส่วนหนึ่งอาจมาจากกระแสข่าวด้านลบของการท่องเที่ยวไทย
เปิดประเทศเสร็จก็ยังอยู่ในเบอร์หนึ่งอยู่ พอเปิดเสร็จปุ๊บ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนานะเขาเปิดตั้งแต่กุมภาพอปลายเดือนมีนาเริ่มค่อยๆมีอินฟลูเอนเซอร์เป็นบางส่วน
อืม
ออกมาโจมตีว่าเมืองไทยไม่ปลอดภัย
อืม
เพราะเศรษฐกิจเราไม่ดี คนไทยจิตใจเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
นะแล้วก็บวกกับพวก call center
อืม
พวกจีนสีเทา
ขณะเดียวกันปัญหาเศรษฐกิจในจีนและรัฐบาลจีนส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ
ต้องช่วยกันทุกภาคส่วนนะคะ หลายๆภาคส่วนเลยไม่ใช่เฉพาะแค่ภาคผู้ประกอบการอย่างเดียวนะคะ ภาครัฐเองก็ต้องเนื่องจากว่า อาจจะต้องโอเพนเพื่อให้คนจีนเข้าเพิ่มเข้ามาให้แบบสะดวกแล้วก็มาถึงที่ปลายทางคือจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าในภาคเหนือของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการขอวีซ่าให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำประชาสัมพันธ์โดยททท.เอง
ข้อมูลการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภาพรวมนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยครึ่งปีแรกมีเพียง 1.4 ล้านคน เมื่อเทียบกับปี 2562 ก่อนสถานการณ์โควิด -19 ที่มีมากถึง 11 ล้านคน จึงลดลงเป็นอย่างมาก เฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ ครึ่งปีแรกมีนักท่องเที่ยวจีนเพียง 1.1 แสนคน โกวิทบุญธรรม ไทย PBS รายงาน